มาเบิ่งเด้อผู้ใดอิจฉาก็มาเบิ่งวิถีชีวิตคุณนายสบายว่าซั่น มาเบิ่งมันมาเบิ่งมันนี่มันสบายสบายเบิ่งน่ะ สบายคักสบายแน่มัน ล้างถ้วยล้างชามแล้วก็สิมาข้าวก็สิแช่ข้าวเลยบัดนี้ มาข้าวตอนนี้ละเก้าโมง สองสามชั่วโมง กินเที่ยงพอดี กินเที่ยงเขาตื่นเที่ยงกันพอดีลูกชายพุ่นล่ะตื่นพุ่นล่ะ ห้าโมงแลง สี่โมงห้าโมงลูกชาย พอมันก็ตื่นนี่ประมาณเที่ยงนี่ล่ะ สิบเอ็ดเที่ยงสิบเอ็ดโมงเที่ยงตื่นขึ้นมา เอ๊ะกินมาข้าว มาข้าวแล้วสิไปปั่นผ้าได้บัดนี้ โอ้กว่าสิมาได้มันกว่าสิมีได้กว่าสิล้างออกเบิด เทิงมอดเทิงดอกหญ้า เต็มเลยเนี่ย หลายคักดอกหญ้า อ่ะมาข้าวล้างแล้วแล้วกะ มาแช่น้ำไว้มาไว้ประมาณสักสองสามชั่วโมงตอนนี้ก็เก้าโมงครึ่งเก้าโมงสิบสิบเอ็ดสิบสอง บ่ายโมงก็นึ่งได้แล้ว ประมาณสามชั่วโมง มาเขาแล้วแล้วล้างถ้วยซ้ำแล้วแล้ว มาซักปั่นผ้าเอาผ้ามาปั่นในประเทศนี้ ชีวิต ผ้าตะกร้าผ้าอยู่นี่ มันเนี่ยมอดมันขึ้นมันหลายแล้วมันกินบ่ทันละ เต็มอยู่นี่ ปั่นผ้าขาวเมื่อวานปั่นผ้าสีได้จะปั่นผ้าขาว ผ้าขนหนูก็เต็มเลยตัวนี้ งั้นเดี๋ยวปั่นผ้าขนหนูก่อนสัก หนึ่ง สอง สามผืน สี่ผืน ห้าผืน หกผืน ปั่นผ้าขนหนู ก่อน ค่อยปั่นผ้าขาว เอ้ย ขนมเยอะเลย เบิ่งว่ามีอีกบ่ บ่คุณหนู โอเค หมดแล้ว สิปั่นผักคุณหนู เอ้ย นะ สบายที่จังหยังเนี่ยไม่ต้องเฮ็ดหยังเลยนะ ชีวิตสุขสบาย อันนี้จะปั่นผักคุณหนูโอ้ยหมด ขึ้น เต็มเลย เอากับข้าวออกมา มาสิเฮ็ดกับข้าว ออกจากช่องฟิตฮวก มีฮวกแล้วก็มีไก่ไว้ทอด มีไก่ มีหอยต้มหอยไว้เอาออกมากิน ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม อันนี้เป็นน้ำยาซักผ้า เอาน้ำจักสามสิบแล้วกัน ผ้าขนหนู ปั่นผ้าเสร็จแล้วก็สิ เตรียมเฮ็ดกับข้าวเลยบัดนี้ ได้ฮวกมาแล้วแต่ว่าให้เขาอันนี้มาแล้วล่ะแต่ว่าบ่ทันเอาใส่ช่องฟรีซไว้บ่ทันได้เฮ็ดกิน เอามาละลายก่อนมัน แข็ง ใส่ช่องฟรีซไว้ โลละร้อยห้าสิบ อันนี้หอยที่ต้มไว้ว่าสิมาตำบักหุ่งซื้อบักหุ่งมา ตำ กินกับบักหอย ไก่นี่ก็ ทอดไว้ทอดลูกชาย เอาออกจากช่องฟรีซ ให้มันละลายก่อนกะ เขาบ่ทันได้ตื่นดอกเขาบ่ทันได้กิน ไปนั่งจิบกาแฟ จักหน่อยก่อนโอ้โหมึงมอดขึ้น เต็มเลยเดี๋ยว กวาดจักหน่อยก่อน ผ้าเต็มตะกร้านี่ให้ซักบ่ทันได้แล้วเพราะว่า ฝนมันตก แห้งบ่ได้มันแห้งบ่ทัน ขยะก็บ่ทันได้ไปทิ้งเลยเนี่ย อ๋อ อยากทิ้งขยะอีกเต็มบัดนี้ <laughs> นี่แหละชีวิตอีคุณนายสบายมันเปียกหมด ได้ใส่ผ้ากันเปื้อน มาเบิ่งชีวิตอีคุณนายสบายแฮง ตามติดชีวิตอีคุณนายแต่ละมื้อแต่ละเว็นกาแฟชงไว้บ่ทันได้ได้กินอยู่นี่ กินแล้วล่ะแต่ว่ากินบ่ทันได้เบิด นั่งเซาเมื่อยก่อน เมื่อยคักเมื่อยแน่ ตื่นขึ้นมาในแต่ละมื้อนี่จักว่าแม่นอีหยัง เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ทันได้นี่ดอก เดี๋ยวสิอ่อมฮวก อ่อมฮวกอ่าอ่อมฮวกซื้ออั่นผักชีลาวมาอยากกินแบบว่าใส่ใส่ผักชีลาวจั่งซี้นะอ่อมสิล้างไว้แล้วก็ อ่อมแบ่งไว้โลหนึ่งมันก็เยอะอยู่ลองเฮ็ดลองเฮ็ดจักหน่อยก่อนบ่เคยเฮ็ดอ่อมฮวกนะแต่จะลองเบิ่งซี้นะ ซื้อผักชีลาวมาข่าตะไคร้มา ซื้อบักหุ่ง มาจะตำล่ะแต่ว่าลูกชายซื้อถั่วมานำลูกชายเป็นคนมักมักตำถั่ว เพิ่นมักกินตำถั่วก็สิได้ตำถั่วให้อะ แม่ก็สิตำบักหุ่งกินนั่นล่ะกินกับต้มหอยอะ ต้มหอย มาเข้าไว้ก็พู้นแหละ ค่ำบ่ายบ่ายนู่นแหละตอนแลงไปช่วงบ่ายนู่นแหละเพราะว่าเพิ่งมาเข้าไว้แต่ว่าจะเฮ็ดกับข้าวไว้ ก่อนเดี๋ยวให้ฮวกมันละลายก่อนนั่งเซาพักเมื่อยก่อน ปั่นผ้าปั่นหยังอีกต้องไปต้องไปปีนเก็บผ้าอีกเดะเนี่ย แต่ว่าแดดออกแล้วก็เลย ก็เลยจะไปตากหน้าบ้านพู้นล่ะแดดแดดจั่งซี้นะมันร่มๆโกบๆแต่ว่าช่วงบ่ายมาแดดมันจะมาหลังบ้านจั่งซี้นะ หมดแล้ว เมื่อยตื่นมาตั้งแต่เช้าอาบน้ำแล้วก็ย่างไปตลาด ก็มากับมานั่นล่ะ มาล้างถ้วยล้างชามอะ เพิ่งแล้ว บ่ทันได้แล้วเลยนี่ <laughs> เพิ่งได้นั่งเพิ่งได้นั่งเพิ่งได้นั่งกับ อันนี้เตรียม เตรียมเฮ็ดกับข้าวต่อบัดนี้นั่งพักแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งไปเปิดหนังเบิ่งจักหน่อยก่อน นั่งพักจักหน่อยก่อน กะสิกะสิไปเฮ็ดกับข้าวต่อหั่นล่ะเฮ็ดกับข้าวต่อ เพื่อเขาตื่นมาแล้วเขาหิว ขยะก็บ่ทันได้ไปทิ้งเลยเต็มอยู่ เมื่อกี้เห็นบอกตัวเงินตัวทองไปเฮ็ดงานแล้วล่ะ ก็สิบ่พ้อหน้ามาแล้วก็สิเอาขยะไปทิ้งก่อน เพราะว่าผ่านหน้าห้องตัวเงินตัวทองอ่ะ อืม ซักบ่มักซังตัวเงินตัวทอง ไปทิ้งขยะต่อบัดนี้ <laughs> สบายมาเบิ่งชีวิตอีคุณนายดู ผู้ใดก็ได้เฮ้ย สบายหม้องใดเนี่ย